อีกแล้วอีกแล้วค่ะพวกพี่น้องมึงตื่นเช้ามาหิมะลงโปรยปลายนะคะ หิมะลงเต็มเลยนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ ถ้าทายความหนาวเบิ่งเนี่ยตกลงใส่อันหัวใส่ผมข่อยเบิ่ง ตื่นเช้ามาพวกพี่น้องเอ้ยท่านได้เฮ็ดหยังอยู่นี่ หิมะลงเต็มเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูภาพบรรยากาศอ่ารอบๆด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ โอ้ ขาวจนพูนขาวจนโพ้นเลยพวกพี่น้อง เริ่มเย็นแล้วนะคะ นุ่มนะคะ เดี๋ยวจะจับให้เบิ่ง นี่เลยนะคะ นุ่มๆพอพี่น้อง นุ่มแต่ว่าเย็นนะคะกำลังลงเยอะเลยนะคะ ตอนนี้ แล้วก็รถนะคะ ก็กำลังจะโดนปกคลุมไปด้วยหิมะนะคะ เดี๋ยวก็ต้องมีการกวาดหิมะออกจากรถนะคะ ถนนก็กำลังขาวจากภาคบรรยากาศกำลัง พ่อแม่พี่น้อง หิมะอันตกใส่กล่องกำลังเริ่มมั่วละเดี๋ยวจะพาออกมาชมด้านหน้าบ้านด้วยนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ เนี่ยค่ะ ตอนเช้าอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริการัฐเพนซิลเวเนียนะคะ หิมะก็กำลังโปรยปลายลงเนาะ นี่พ่อพี่น้อง อันนี้เป็นตอนเช้าเลยนะคะ <coughs> นี่แหละค่ะพวกพี่น้องเป็นยังจังแบบ คนที่อยู่อเมริกานะคะ ที่เป็นยังเขาเจ้าบ่สำบายบ่อยเนาะเพราะว่า <coughs> อากาศนะคะ เปลี่ยนบ่อยแล้วก็ฝนตกแล้วก็หิมะลงแล้วก็หนาวเนาะค่ะ เนี่ยค่ะ ผลหมากรากไม้ก็บ่ค่อยได้ปลูกผักสวนเนาะค่ะ แล้วก็อีกผลนึงอีกเหตุผลหนึ่งเนาะค่ะ ว่าเป็นหยังอ่าคนที่อยู่เมืองนอกอยู่เมืองหนาวเนาะเวลาอัน เวลาอันแดดออกนะคะเขาเจ้าสิมักเฮ็ดอัน จะมักปลูกผักปลูกหญ้าอันลงคลิปลงโซเชียลเพราะว่าหยังเพราะว่าอยู่นี่บ่ค่อยได้ปลูกค่ะเพราะว่าพี่น้องมันอากาศหนาวหลายเพราะแต่แบบมีแดดมีหยังก็พากันฟ้าวปลูกฟ้าวหยังอ่าแบบ enjoy happy ก็กับอากาศเนาะค่ะเนี่ยค่ะหนาว เนี่ยค่ะ หิมะลงจั่งซี้เนาะค่ะก็คือแบบปลูกผักปลูกหยังบ่ได้นะคะข้างนอกเพราะว่าหนาวก็คือแบบสิแข็งอย่างเดียวเลยค่ะ <laughs> เบิ่งผมข่อยพ่อพี่น้อง ดูผม โอ้ยพ่อพี่น้องผมข่อยกำลังโดนปกคลุมไปด้วยหิมะนะคะ โอ้ยพ่อพี่น้องตกตกหนาได้มื้อนี้มื้อนี้อาจจะตกแบบว่า หลายในจักน้อยนึงเนาะค่ะแต่ว่าก็บ่ได้หลายเนาะแต่ว่าก็ก็เยอะนะคะ โอเคค่ะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ Tukta ก็อยากจะมาอัปเดตชีวิตในแม่บ้านนะคะพาบรรยากาศให้พ่อพี่น้องเบิ่งนำเนาะค่ะ อ่าตอนเช้านะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณอ่า อ่า ตื่นขึ้นมาประมาณเจ็ดโมงเช้าเนาะค่ะหิมะก็ลงแล้วเนาะ โอ้ย โปรยปลายลงอย่างเยอะเลยนะคะ